ความสะดวกให้กับ บางคนทิ้งงานมาดารานักร้องตลกนะครับกลุ่มศิลปินที่มานะครับ
ไม่
แล้วก็
ครับผมเพราะมันเป็นเมนลอยนะฮะ
ผู้สื่อข่าว นะฮะ
มันเป็นเมนลอยนี่
ก็อยากให้ท่านได้รับความ ร่วมไม้ร่วมมือกันตรงนี้นะครับ
ค่อยๆทยอยขึ้นไปนะครับ
สำหรับรถที่สวนออกไม่ได้นะผมอยากให้นำมาออกช่องนี้นะมีซุ้มอยู่ด้านนี้อีกทางหนึ่ง นะ ก่อนที่ท่านจะได้พบกับทีมงาน
ก็ดีอยู่แล้ว
สอนสุพรรณ สามดาว นะครับใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะ ระวังรถนะระวังรถเขาด้วยนะครับ
ลูกเขาบอกแล้วคุณเอกราชนะครับคุณเอกราช เดี๋ยวไปเปิดฟอร์ที่บนเวทีเลยนะฮะคุณเอกราชสุวรรณภูมิ
เดี๋ยวให้รถออกก่อนนะฮะท่านผู้มีเกียรติพ่อแม่พี่น้อง
ร
นะครับ
ถที่จอดอยู่ด้านหน้ารถนะ
เดี๋ยวให้ รถยนต์ที่อยู่ด้านหน้าเวทีออกก่อนนะครับ
ขยับออกได้เลยนะครับ
แล้วท่านค่อยปูเสื่อ นะครับขออนุญาตตรงนี้